วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 การแข่งขันปันจักสีลัตในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 ที่ชรอยชาวาคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เป็นการแข่งขันประเภทต่อสู้ ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ทั้งหมด 3 รุ่น สำหรับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่คลาสซีน้ำหนัก 55-60 กิโลกรัมชาย ปืนพีรพลมิตรสาร นักสู้ทีมชาติไทยวัย 23 ปี ขึ้นสังเวียนดวลกับมูฮัมหมัดยาสเซอร์ จากอินโดนีเซียผลปรากฏว่าตลอดการแข่งขันต่างสู้กันอย่างดุเดือด สุดท้ายพีรพลเก็บคะแนนพลิกเกมเอาชนะไปได้ 49-40 คะแนน คว้าเหรียญทองไปครอง หลังจบการแข่งขันพีรพลกล่าวว่าดีใจจนพูดไม่ออกที่สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ ที่ผ่านมามุ่งมั่นซ้อมหนักมาโดยตลอด 6 เดือน ก็เพื่อวันนี้ ซึ่งในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ ต้องขอบคุณทีมกายภาพของศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่เข้ามาช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาพร้อมแข่งขันได้อย่างรวดเร็ว